ปีระกา ผู้ที่เกิดในปีระกา ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะพบเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมาย ที่กำลังเปลี่ยนแปลงและกำลังเกิดขึ้นอีกหลายอย่าง จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงปีใหม่ของไทย คือช่วงวันสงกรานต์ ชีวิตและดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะพบเจอคนผ่านเข้ามาในชีวิต จะมีทั้งคนที่ดี คนที่เข้ามาช่วยเหลือ และจะมีคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ และมีการเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งหลายๆเรื่องราวที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะมีทั้งเรื่องราวดีๆ และเรื่องราวที่จะต้องระมัดระวัง ซึ่งปีใหม่ของไทยที่กำลังจะมาถึง ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะมีดวงชะตาที่ค่อนข้างจะโดดเด่นอยู่สองอย่างก็คือ 1. ดวงด้านการเงิน 2. ดวงด้านโชคลาภ ซึ่งสองอย่างนี้ถือว่าโดดเด่นมากสำหรับคนที่เกิดในปีระกา ด้านการงาน การงานของผู้ที่เกิดในปีระกานั้นสำหรับคนที่ยังตกงาน หรือคนที่กำลังมองหางานอยู่ ช่วงนี้หากได้ทำงาน หรือได้รับโอกาสในการทำงาน ถึงจะไม่ใช่งานที่ตัวเองชอบ หรือเป็นงานที่ตัวเองไม่ถนัด ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกาทำงานที่ได้รับโอกาส หรือทำงานในส่วนที่ตัวเองไม่ค่อยถนัดไปก่อน ซึ่งหากผ่านพ้นช่วงเดือนเมษายนสำหรับคนที่มองหางานที่ตัวเองชอบ หรืองานที่ตัวเองถนัดแล้ว จะมีคนให้ความช่วยเหลือ ยื่นโอกาสมาให้ จะมองเห็นโอกาสในการทำงานในที่ใหม่ๆ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกา พิจารณางานที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดสำหรับผู้ที่เกิดในปีระกา คนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับการนัดส่งงาน มีการจำกัดเรื่องเวลาในการส่งงาน การนัดหมาย หรือมีการติดต่อประสานงานกัน มีการประชุมนัดหมายต่างๆ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกา ระวังเรื่องการผิดนัด การเลื่อนส่งงาน การผิดคำพูด ผิดคำสัญญาต่างๆ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกา เตรียมความคิด หาวิธีป้องกัน หรือหาวิธีแก้ไข เพื่อที่จะไม่ส่งผลกระทบร้ายแรงกับงานของผู้ที่เกิดในปีระกาได้ ด้านการเงิน ดวงด้านการเงินของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น ซึ่งปีใหม่ของไทยที่กำลังจะมาถึง ก็คือช่วงวันสงกรานต์ ดวงการเงินของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะได้รับบุญเก่า วาสนาเก่าเข้ามาหนุน เข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตา พร้อมกันทั้งสองอย่าง ซึ่งจะทำให้การเงินของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน แบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะได้รับหรือได้จับเงินที่เป็นจำนวนมากๆ หรือที่เรียกกันว่าเงินก้อนแบบกระทันหัน ซึ่งอาจจะได้มาจากการขายสินค้า หรือขายของบางอย่างแบบกระทันหันแบบฉับไว เช่น การขายที่ขายทาง ขายบ้านหรือขายรถ หรือจะได้เงินก้อนจากการเสี่ยงโชค เช่น การถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่ ซึ่งปีใหม่ของไทยที่กำลังจะมาถึงนั้น จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงดวงด้านการเงินของผู้ที่เกิดในปีระกาอย่างเต็มตัว ซึ่งเป็นปีที่ผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะสามารถตั้งหลักสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้เลย แต่ก็ต้องระวังคนสนิทหรือระวังคนใกล้ชิด จะเข้ามาขอความช่วยเหลือด้วยการยืมเงินหรือยืมทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้ที่เกิดในปีระกากังวลใจและลำบากใจมาก ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกา พิจารณาและคิดทบทวนให้ดี ว่าควรจะช่วยเหลือ หรือควรที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยหรือไม่ ด้านโชคลาภ โชคลาภของผู้ที่เกิดในปีระกาปีนี้ ถือว่าเกณฑ์ดวงด้านโชคลาภจะดีกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา โชคลาภของผู้ที่เกิดในปีระกาจะดีขึ้นตามดวงของการเงิน ซึ่งดวงการเงินกับดวงโชคลาภของผู้ที่เกิดในปีระกานั้น จะอุปถัมภ์จะเสริมกันตลอดทั้งปี หากดวงด้านการเงินดี ดวงชะตาด้านโชคลาภก็จะดีตามไปด้วย ซึ่งดวงการเงินจะได้บุญเก่า วาสนาเก่าอุปถัมภ์ ซึ่งดวงด้านโชคลาภของผู้ที่เกิดในปีระกา ก็จะได้บุญเก่า วาสนาเก่า คอยอุปถัมภ์ด้วยเช่นกัน โชคลาภของผู้ที่เกิดในปีระกา จะได้ลาภแบบไม่ตั้งใจ จะได้ลาภลอย อาจจะเกิดจากคนในครอบครัว มีการเสี่ยงโชคแบบไม่ตั้งใจ อาจจะถูกยัดเยียด หรือการขอร้องจากลูกๆหลานๆ ถือว่าเป็นการได้ลาภได้โชค แบบฉมังและแม่นยำมากๆ ข้อควรระวังของคนที่เกิดในปีระกา มี2ข้อก็คือ 1. ควรระวังอุบัติเหตุต่างๆ สำหรับผู้ที่เกิดในปีระกานั้น ขอให้ระวังการเดินทางต่างๆ ขอให้ระวังการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ซึ่งก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ควรที่จะตรวจสอบความปลอดภัย ทั้งตัวเองและยานพาหนะทุกครั้ง และหากอยู่ในบ้าน ก็ต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดจากการลื่นล้ม หรือตกจากที่สูงเช่น ตกบันไดบ้าน ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกาจงระวังเอาไว้ด้วย 2. ระวังผิดใจกับคนในครอบครัวหรือเครือญาติ ผู้ที่เกิดในปีระกาอาจจะเจอปัญหาที่ยังคงติดพันกันมาในช่วง 1-2 ปีที่แล้ว อาจจะเป็นปัญหาที่สะสมมานาน และยังไม่ได้รับการแก้ไข ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระการะวังปัญหาเก่าๆ อาจจะย้อนกลับมาทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความเดือดร้อนอีกครั้ง ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกาใช้สติ ใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาทุกครั้ง อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหาเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ปัญหาลุกลาม หรือยากที่จะแก้ไขได้ อาจจะบานปลายเป็นคดีความกันได้ ขอให้ผู้ที่เกิดในปีระกา จงระวังทั้งสองข้อนี้ไว้ด้วย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ เหตุการณ์ทั้งหมดอาจจะเกิดขึ้น หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ก็เป็นการวางแนวทางการใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันทีครับ